สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันเช่นเคยครับกับผมการุณชังประยูรครับในรายการ Giff me five ครับคุณผู้ชมครับพูดถึงเรื่องของเด็กวันนี้นะครับคือผู้ใหญ่ในวันหน้าเด็กๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นวัยสดใสกำลังที่จะเตรียมพร้อมที่จะเป็นเยาวชน และก็โตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นไปอีกเนี่ยนะครับเด็กๆวันนี้ครับเราต้องใส่ใจดูแลเขาอย่างดีครับแล้วก็เป็นพิเศษทีเดียวครับเช่นเคยครับวันนี้เราจะมาพูดคุยกันครับว่าเด็กๆเองเนี่ยควรจะได้รับสารอาหารหรือ สิ่งดีๆอะไรบ้างนะครับสำหรับเด็กๆครับกับวิทยากรคนพิเศษของเราครับเภสัชกรหญิงณัฐธิดา จันทรวารีครับสวัสดีครับคุณนุกครับ
สวัสดีค่ะ
คุณนุกครับพูดถึงเรื่องของเด็กๆเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเด็กๆเขาแบ่งเป็นเด็กแบ่งเป็นกี่ช่วงกี่อายุครับคุณนุกครับ
ถ้าเด็กในทางการแพทย์แล้วนะคะ ก็จะแบ่งเป็น 3 ช่วงอายุก็คือเด็กทารก
ครับ
เด็กทารกเนี่ยก็คือเด็กที่อายุ 0 เดือนก็คือตั้งแต่คลอดออกมานะคะจนถึงประมาณ
ครับ ครับ
2 ขวบ
ครับ
ค่ะ พอหลังจากนั้นเนี่ยช่วง 2 ขวบถึง 6 ขวบเนี่ยเขาจะเรียกว่าเด็กเล็กค่ะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นจะเป็น 6 ขวบถึง 12 ปี ซึ่งตรงนี้เรียกว่าเด็กโตนั่นเอง ก็จะมีทารกเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตค่ะ
ครับ ทารกเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตจริงๆแล้ว3กลุ่มนี้คุณนุกครับกลุ่มไหนเนี่ยควรจะได้รับสารอาหารที่มากเป็นพิเศษไหมครับคุณนุกครับ
ค่ะ จริงๆแล้วต้องบอกว่าทุกกลุ่มเนี่ยควรได้รับสารอาหารแต่ละชนิดเนี่ยแตกต่างกันนะคะคืออย่างเช่นในช่วงเด็กเล็กๆเนี่ยต้องได้รับการดูแลในสารอาหารที่บำรุงสมองเป็นพิเศษเพราะเขาบอกว่าเด็กเนี่ยจะมีสมองที่เจริญเติบโต
อืม ครับ
เร็วที่สุดเนี่ยในช่วง0เดือนคือตั้งแต่อยู่ในท้องแม่นะคะจริงๆแล้วก็จนถึงอายุประมาณ3ขวบเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่สำคัญมากในสารอาหารสำหรับบำรุงสมอง
ครับ ครับ
แต่หลังจากนั้นไปเนี่ยก็คือขึ้นอยู่กับช่วงอายุแล้ว อย่างเช่นช่วง growth spurt เคยได้ยินไหมคะ
ครับ ครับ
คือเป็นช่วงที่เด็กเนี่ยมีการเจริญเติบโตแบบอย่างรวดเร็วมากเพราะฉะนั้นช่วงเนี่ยจะเป็นช่วงที่เด็กต้องได้รับสารอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายมากๆ
ครับ
อย่างเช่นพวกแคลเซียม
ครับ
นะคะ ถ้าเป็นแคลเซียมแล้วก็มีแมกนีเซียมวิตามินดีอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เพื่อช่วยในการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว
คุณนุกครับอย่างนี้เด็กที่0เดือนนะฮะคือตอนที่ตั้งแต่อยู่ในท้องคุณแม่เนี่ยคุณแม่เองก็ต้องการแคลเซียมด้วยเหมือนกันไหมครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะคุณแม่เองก็ต้องการแคลเซียมด้วยค่ะ
ครับก็คือถ้าคุณแม่ทานแคลเซียมก็จะส่งผลไปถึงน้องที่อยู่ในท้องคุณแม่ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
อืม ใช่ค่ะ
คุณนุกครับคราวนี้ถ้าพูดถึงเด็กๆเนี่ยพอเด็กเด็กๆเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะครับคุณผู้ชมทางบ้านอาจจะลองสังเกตน้องๆที่บ้านดูว่าบางคนพอโตขึ้นมาปั๊บเด็กส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบกินผักอะคุณนุก
ค่ะ
มีผลมันจะมีผลเสียอะไรไหมครับถ้าเด็กๆที่ไม่ชอบทานผักอะครับ
แน่นอนว่าผลเสียเกิดขึ้นทั้งทางด้านพัฒนาการทางด้านสมองแล้วก็ทางร่างกายนะคะ
ครับ
คือจะทำให้เด็กเนี่ยไม่ใช่ว่าเด็กจะพิการอะไรเพียงแต่ว่าการเจริญเติบโตหรือพัฒนาของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็มที่เท่าที่ควร
อื
อย่างเช่นเด็กคนนี้จากพันธุกรรมจากทุกๆอย่างสิ่งแวดล้อมเนี่ยควรจะพัฒนาได้
ม ครับ
100% แต่ถ้าขาดผักผลไม้แปลว่าขาดวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นก็อาจจะทำให้การพัฒนาของเขาเนี่ย
ครับ อืม
โตเป็นไปอย่างไม่ได้สมบูรณ์หมายความว่าอาจจะ
ครับ
100% อาจจะเหลือแค่ 80% คือทำให้ได้ไม่เต็มที่อะค่ะ
เหมือนกับว่าวิตามินกับเกลือแร่ที่ร่างกายต้องการแบบ
อืม ใช่ขาดไปแล้วถ้าขาดเยอะๆเนี่ยแน่นอนว่ามันจะมีโอกาสที่จะทำให้อวัยวะบางส่วนเนี่ยเสื่อมเสียไปเช่นทางผิวหนังอาจจะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็นสะเก็ดก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นที่เล็บมืออย่างเงี้ยค่ะอาจจะสีเล็บไม่ปกติอาจจะมีรอยที่เล็บเล็บไม่เรียบอะไรเงี้ยค่ะตามมาได้และที่สำคัญทางด้านสมองการเรียนรู้ความจำต่างๆก็จะไม่ดีเท่ากับเด็กที่รับประทานผักผลไม้แล้วก็ได้รับวิตามินและแร่ธาตุอย่างสมบูรณ์ค่ะ
ขาดไป อืม ครับ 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 จริงๆแล้วต้องบอกว่าผักและผลไม้เนี่ยช่วยทำให้ระบบขับถ่ายดีด้วย
ใช่ค่ะถูกต้อง
คุณนุชครับคราวนี้ถ้าถามว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กิฟฟรีนเนี่ยที่มีการเปิดตัวไปล่าสุดบอกมีไฟโตคิด
ใช่ค่ะ
ตัวนี้นี่คืออะไรครับแล้วเขามีดียังไงบ้างครับคุณนุชครับ
ก็ไฟโตคิดนะคะชื่อเขาบอกอยู่แล้วว่าเป็นไฟโตคำว่าไฟโตเนี่ยเป็นพืชผักนะคะซึ่งในตัวไฟโตคิดเนี่ยเขาจะมีเขาเรียกว่าเป็นผักผลไม้รวมมากกว่า
ครับ ครับ อืม
25 ชนิดอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเรียกว่าแทบจะครบทุกสีเลยก็คือตั้งแต่สีเหลืองสีส้ม
ครับ ครับ
นะคะสีขาวก็มีเป็นพวกเห็ดพวก
ครับ
หัวหอมอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมี
ครับ
สีเหลืองสีส้มสีเขียว
อา
มีสีเขียวด้วยนะคะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือสีแดงนั่นเอง
อืมผักสีแดง
ซึ่งใช่ซึ่งผักผลไม้เนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าจะให้ครบถ้วนสมบูรณ์ที่สุดก็คือต้อง
ครับ
รับประทานเรียกว่าให้หลากหลายไม่ใช่สีแดงก็ทานแต่มะเขือเทศมะเขือเทศทุกวันอะไรเงี้ยค่ะควรจะมีการสลับปรับเปลี่ยนกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟโตคิสจึงเหมาะมากๆกับเด็กที่เรียกว่าไม่รับประทานผักผลไม้เลยคือไม่ชอบเลยหรือเด็กบางคนที่รับประทานผักผลไม้ได้แค่บางชนิด
อืม ครับ ครับ อืมคือทานอยู่ชนิดเดียว
คือรับประทานไม่ทั่วถึงใช่ค่ะฉะนั้นการได้รับประทานผักผลไม้ที่เรียกว่าหลากหลายเนี่ยแน่นอนว่าสารสำคัญในร่างสารสำคัญที่ได้เข้าไปในร่างกายเนี่ยจะหลากหลายกว่าทำให้ร่างกายเนี่ยทำงานได้เต็มที่และสมบูรณ์มากกว่าค่ะ
ครับ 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 ครับนั่นก็เป็นสีของผลไม้ของผักที่ร่างกายของเด็กๆต้องการคราวนี้สารอาหารจากผักต่างๆเหล่านี้คุณนุชครับถ้าสมมติเราแยกออกมาเนี่ยเป็นพวกวิตามินเกลือแร่แบบนี้ครับในไฟโตคิดเองเนี่ยเขามีสารอาหารอะไรสำคัญๆบ้างไหมครับ
อืม ใช่ ในไฟโตคิสใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างให้ก็ได้ว่าอย่างเช่นผักสีเขียวเนี่ยก็จะมีทั้งวิตามิน
ครับ
B มีทั้งแคลเซียมมีทั้งธาตุเหล็กอยู่ในนั้นอยู่แล้วอย่างผักสีแดงแน่นอนว่าผักสีแดงจะมีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ที่รู้จักกันดีก็ยังเป็นไลโคปีนเป็นต้นนะคะ
อืม ครับ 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 อาครับ
แล้วนอกจากนี้ก็จะมีผักสีขาวอย่างสีขาวเนี่ยก็จะมีถ้าจากเห็ดเลยเนี่ยหลักๆเลยก็จะมีเบต้ากลูแคนอยู่ซึ่งมันก็ช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้และที่สำคัญที่สุดคือสีเหลืองกับสีส้มมีเบต้าแคโรทีนแล้วก็เป็นสารตั้งต้นของวิตามิน
ครับ ครับ อืม ครับ
A เนี่ยที่จะช่วยในเรื่องของการมองเห็นซึ่งการมองเห็นอย่าลืมว่ามันเป็นสื่ออย่างหนึ่งในการพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กค่ะ
ครับ คือถ้าเด็กสามารถการเรียนรู้ของเด็กๆน้องๆหนูๆเนี่ยคือเริ่มต้นจากการที่เขาสังเกตก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่ามีประโยชน์มากทีเดียว
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณนุ๊กครับนอกจากนั้นเนี่ยครับนอกจากไฟโตคิดแล้วเนี่ยผมเห็นว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ที่กิฟฟรีนเองเนี่ยที่มีการเปิดตัวไปเนี่ยนะครับคือ แอล ซี วิต จูเนียร์
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเขามีคุณประโยชน์อะไรบ้างครับคุณนุ๊กครับ
ตัว LC วิต Junior นะคะที่เปิดตัวไปใหม่เนี่ยแน่นอนว่าชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าเป็น LC วิต Junior ใช่ไหมคะ
ครับ
มันมีอะไรอยู่บ้างมันมีลูทีนอยู่
ครับ
มีผงเบอร์รี่อยู่ซึ่งผงเบอร์รี่เนี่ยจะมีทั้งวิตามินซีแล้วก็วิตามิน
ครับ
A นะคะแล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้เลยก็คือตัววิตามิน
ครับ
A ที่เราใส่เสริมเข้าไป
ครับ
เพราะว่าวิตามิน A เนี่ยมันมีความสำคัญมากในการมองเห็นมันช่วยในการมองเห็นค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเราเนี่ยขาดวิตามิน
อืม
A สัญญาณแรกเลยก็คืออาการฝ้าฟางตอนกลางคืน
ครับ
เมื่อเกิดอาการฝ้าฟางตอนกลางคืนปุ๊บสักพักหนึ่งเนี่ย ถ้าขาดมากๆคืออาการก็จะเริ่มดำเนินไปมากขึ้น
ครับ ครับ
จนถ้าขาดมากๆจริงๆเนี่ยอาจจะเกิดจากอาการตาบอดได้
เขาเรียกเป็น
อันนี้เป็น
night blindness ใช่ไหมครับ
อันนั้นเป็นฝ้าฟางกลางคืน
อืม
สำหรับขาดระยะแรกนะคะแต่ว่าถ้าขาดมากๆเนี่ยเกิดอาการตาบอดได้เลย
ครับ คือบอดไปเลย
ใช่ค่ะ
โอ้นั่นเป็นเรื่องของการที่ขาดวิตามินเอมากๆเอ๊ะนี่สังเกตดูว่าไม่ว่าจะเป็นไฟโตคิดก็ดีหรือแอล
ใช่ค่ะ อืม
ซี วิต จูเนียร์ ก็ดีเนี่ยวิตามิน A นี่ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญทีเดียวนะคุณนุ๊กครับ
ใช่ค่ะ
คราวนี้อยากทราบแล้วครับคุณนุ๊กครับว่า แอล ซี วิต เนี่ยนะครับเจ้าตัว L เนี่ยมีลูทีนใช่ไหมครับลูทีนเขามีความสำคัญยังไงบ้างครับคุณนุ๊กครับ
ค่ะ ในเด็กนะคะถ้าพูดถึงในเด็กแล้วเนี่ยตัวลูทีนเนี่ยมันจะช่วยกรองแสงสีฟ้าทีนี้ก็จะมีคำถามอีกว่าแสงสีฟ้าคืออะไรจริงๆแสงสีฟ้าเนี่ยเป็นที่รู้จักกันดีในปัจจุบันนะคะได้มีหลายสื่อมากเลยที่ตีพิมพ์เกี่ยวกับเรื่องของแสงสีฟ้า
ครับ นั่นน่ะสิครับ ครับ
แสงสีฟ้าเนี่ยเราได้มาจากอะไรบ้างจากจอคอมพิวเตอร์ก็ได้
อืม
จอทีวีก็ได้
ครับ
จอ iPad หรือว่าแท็บเล็ตก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเจ้าแสงสีฟ้าเนี่ยเขาค้นพบว่าแสงสีฟ้ามันเป็นตัวที่ทำลายจอรับภาพของตา
ครับ อื
คือถ้าเราเจอแสงสีฟ้าทำลายจอรับภาพของตามากๆเข้ามันจะเกิดอาการที่หรือว่าโรคที่เรียกว่าจุดรับภาพของตาเสื่อม
ม ครับ ครับ
ซึ่งก็จะเห็นภาพไม่ชัดเหมือนเดิมคือภาพอาจจะมีจุดดำๆอยู่บนภาพที่เรามองเห็น
ครับ ครับ
นะคะถ้ามากๆเข้าก็เกิดอาการตาบอดได้ตามมา
ครับ
ซึ่งตัวลูทีนเนี่ยเขาก็มีงานวิจัยแล้วว่ามันสามารถช่วยคล้ายๆกับทำหน้าที่คล้ายๆกับการกรองแสงสีฟ้าก็คือช่วยลดการทำลายแสงสีฟ้าที่จอรับภาพของตานั่นเองค่ะ
ครับ จริงๆแล้วเจ้าลูทีนเนี่ยครับคุณนุ๊กครับเราสามารถหาได้จากผักผลไม้ชนิดไหนบ้างนะครับคุณนุ๊ก
ต้องบอกว่าเป็นผักผลไม้สีเขียวเข้ม
ครับ
ผักผลไม้สีเขียวเข้มอย่างเช่นอะไรบ้างก้านคะน้านะ
ครับ
คะผักโขม
ครับ
หรือว่าผักกาดที่เป็นเขียวเข้มๆอาจจะหายากหน่อยในเมืองไทยนั่นเอง
ครับ ครับบรอกโคลีเขียวๆเข้มๆได้ไหมฮะ
ใช่ ได้ค่ะน่าจะมีอยู่บ้างแต่ว่าอาจจะจำนวนไม่มากนักส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเท่าที่นุกอ่าน
ได้เหมือนกัน ครับ
paper มาก็คือส่วนใหญ่แล้วเจ้าตัวลูทีนเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ใน ผักผลไม้ที่มาจากทางยุโรปหรือว่าทางตะวันตกมากกว่าที่จะอยู่ในเมืองไทยค่ะแต่ว่าอย่าลืมว่าจริงๆแล้วเด็กได้รับลูทีนจากนมแม่ด้วยนะเพราะฉะนั้นการให้นมแม่ค่ะการให้นมแม่คือคุณแม่ให้นมบุตรด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ด้วยตัวเองหมายความว่าให้นมแม่นะไม่ได้ให้นมผงชง
ครับ ครับ
อันนี้ก็จะได้เด็กก็จะได้รับลูทีนด้วยเช่นเดียวกัน
ครับ ครับอย่างนี้จำเป็นไหมคุณนุกถ้าสมมติว่าคุณแม่ให้นมลูกเนี่ยครับคุณแม่ทาน
อืม
แอล ซี วิตได้ไหมฮะจะเพิ่มเป็นการเพิ่มลูทีนไหมฮะ
น่าจะเป็นผลดีด้วยนะคะ
อืมครับนั่นก็คือมีประโยชน์ด้วยในเรื่องของลูทีนคราวนี้ต้องถามต่อว่าลูทีนเนี่ยครับคุณนุกครับถ้าเด็กๆที่จะต้องทานจากผักผลไม้เนี่ยเขาต้องทานในปริมาณเยอะขนาดไหนถึงจะได้ลูทีนที่ร่างกายต้องการ
ใช่ คงเยอะมากเลยจริงๆ เพราะว่ามันไม่มีกำหนดไว้นะคะว่าจะต้องเท่าไหร่หรือว่ายังไง
ครับ
เพราะว่าแต่ละผักผลไม้แต่ละล็อตเนี่ยบางทีสมมติว่าล็อตแรกได้ลูทีน 10%ล็อตที่2 อาจจะได้ลูทีน
ครับ
8%ฉะนั้นเอามาเทียบกันเนี่ยมันค่อนข้างยากนิดนึง
อืม
แต่ว่าคงต้องรับประทานเยอะมากๆจริงๆ ถึงจะได้ปริมาณลูทีนที่เหมาะสมนะคะ เพราะว่าฉะนั้นเนี่ยการรับประทานอาหารเสริมหรือว่า นมหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีส่วนผสมของลูทีนเนี่ยจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าค่ะ
ครับ โอ้โหนี่คือเป็นประโยชน์ของลูทีนเลยนะครับคราวนี้คุณนุกครับต้องถามต่อว่าใครบ้างที่ควรจะต้องทานไฟโตคิดแล้วก็แอลซีวิตจูเนียร์
ค่ะ ใครบ้างเหรอคะ
ใครบ้างฮะ
ต้องบอกว่าเด็กเอาไฟโตคิสก่อนละกันเด็กทุกคนที่ไม่รับประทานผักผลไม้ที่กี้บอกไปแล้วก็คือเด็กที่ไม่รับประทานผักผลไม้เด็กที่รับประทานผักผลไม้ที่อาจจะเรียกว่าไม่ครบถ้วนคือชอบเป็นบางสีกินเฉพาะเชอร์รี่
ครับ ครับ คือเลือกกินเขาบางอย่าง
กินเฉพาะแอปเปิล
ครับ
ผักผลไม้สีเขียวไม่กินเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กินหัวหอมอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ถ้าเป็นอย่างนั้นนะคะก็คือควรจะกินไฟโตคิสมากๆแต่ว่าถ้าเป็นเด็กสำหรับตัว
ครับ
แอล ซี วิต จูเนียร์ เองเนี่ยแนะนำให้เด็กทุกคนรับประทานเลยดีกว่า
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กในปัจจุบันเนี่ยมีการดูทีวีที่มากขึ้นแน่นอน
อืม ครับ
surf คอมพิวเตอร์ใช้คอมพิวเตอร์เยอะขึ้น surf อินเทอร์เน็ตเยอะขึ้น
ครับ
แล้วก็ใช้แท็บเล็ตกันตั้งแต่เด็กๆเลยนุกเห็นเด็กขวบนึงเนี่ยนั่งจิ้มกันใหญ่เลย
เดี๋ยวนี้เขาแจกแท็บเล็ตกันแล้วฮะคุณนุก
2 ขวบนี่นั่งจิ้มกันแล้วใช่ไหมคะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าเด็กในปัจจุบันเนี่ยมีการใช้สายตาที่
เยอะมากเป็นพิเศษ
ใช่เยอะกว่าแล้วเจอแสงสีฟ้าเยอะกว่าคนรุ่นก่อนๆนะคะเพราะฉะนั้นแนะนำให้เด็กทุกคนรับประทานเลยดีกว่าโดยเฉพาะเด็กในวัยเรียนรู้เพราะว่าสายตาเป็นสิ่งจำเป็นมากๆค่ะ
ครับ ครับ ครับก่อนที่จะไปพักเบรกต้องถามคุณนุกก่อนนะครับเผื่อคุณผู้ชมบางท่านผมว่าน่าจะอยากทราบเหมือนผมแล้วว่าไฟโตคิดกับแอลซีวิตจูเนียร์เด็กๆต้องทานวันหนึ่งเนี่ยเยอะขนาดไหนครับคุณนุกครับ
แนะนำให้เป็นขนมทานเล่นไปเลยดีกว่า คือมันไม่มีกำหนดว่า คือนึกออกไหมคะว่าขนมเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ ยาที่มีกำหนด toxic dose ไว้ toxic dose ในที่นี้หมายถึงขนาดรับประทานที่ทำให้เกิดพิษในร่างกาย
ครับ อืม ครับ ครับ
ซึ่งสำหรับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหรือว่าอาหารเองเนี่ยไม่
ครับ
มีตัวกำหนดตรงนี้นะคะไม่ใช่ยาเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถรับประทานได้วันละกี่เม็ดก็ได้
ครับ อืม
แต่นิดนึงค่ะตัว แอล ซี วิต จูเนียตัวนี้ของเราเนี่ยเนื่องจากมันมีวิตามิน
ครับ
A อยู่ด้วยซึ่งวิตามิน A เนี่ยการได้รับประทานมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดอาการผมร่วงหรือมีอาการอื่นๆตามมาเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว
ครับ อื มๆๆๆ
แอล ซี วิต จูเนีย แนะนำว่าให้รับประทานวันหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 20 เม็ดละกัน
อืม
ค่ะเพราะว่าวิตามิน A เราก็ได้จากแหล่งอื่นๆอยู่แล้วแต่รับประทานมากกว่านี้นิดหน่อยเป็นอันตรายไหมไม่เป็นอันตรายแน่นอนค่ะ
ครับ ครับ ครับเด็กทานได้ถ้าผู้ใหญ่อยากทานได้ไหมครับ
ได้แน่นอนอยู่แล้ว
ได้เหมือนกันนะครับอ้าวเดี๋ยวคุณนุกอยู่กับเราก่อนนะครับช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพูดคุยกันต่อครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้ครับไปพักกันครู่เดียวครับช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันต่อครับพักสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ